น้องมาพบกับสาวกอเนาะมื้อนี้สิพามาแกะต่อ
เนาะพี่น้องเนาะคือว่า
สิหนึ่งต่อกินกระเบาสิล่ะ
เออ จัง
ป่าจักรวะจักร
นี่เฮาสิพามาแกะต่อเนาะ
นี่เนาะคือว่า
นี่เฮาก็สิเริ่มแกะกันเลย
อั นนั้นก็คืออันนั้นแม่ของสาวกอเนาะที่กำลัง
อันนี้ก็คือ
แกะต่อนำกัน อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็สิเป็นน้องชายอันนั้นก็
อันนี้น้องชายเนาะ
อ้ายเนาะ
อันนี้ก็คืออ้ายเฮาเนาะ ที่มาแกะต่อนำกัน
โอ้ยดังเลยต้องเลย
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องปองไปเอ้ยมาแกะต่อน้ำสาวกอเด้อก็ได้อยู่ได้นี่
แม่น
แซ่บได้ต่อย่ำ
ครับ มาแกะต่อกับสาวกอเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ
แกะต่อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาแกะต่อน้ำมันพี่น้องนะคะนี่โอ้ยจะเป็นแซ่บได้นี่ต่อไม่จำเป็นนางพอดีแซ่บจ้า
ห่างไว้ก่อน
สิตายเด้อ
อันนี้คือหนึ่งเฮ็ด
อันนี้คือหนึ่งเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเฮ็ดคาบ้านเฮาเด้อนี่เด้อแซ่บแซ่บ
หนึ่งเฮ็ดเนาะ แม่นแซ่บ
เจ้าก็เอารีวิวเจ้าเองมาตีหากอะไรจะว่า
เขาสิว่าเฮือนพวก
นี่เฮาก็
ข้าสักข่อยสิซื้อให้ข้าสักข่อยสิ
นั้นเป็นบา
สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวออยเนาะคือว่า อันนี้เฮามาแกะต่อเนาะ
ว้าวไปลูก
<laughs> ก็ดีเอื้อยเฮามาแกะบางใหญ่เนาะแบบมาแกะซอยเพิ่นหั่นนะ
เป็นตาแสบเนาะ
เป็นตาแซ่บนี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่
ตัวใหญ่คือคนตัวใหญ่คือคน
อุ้ย โดน ตัวใหญ่
โอ้อัน
นี่เขาคือว่ากินหมูเด้อพี่น้อง
นั้นเพิ่นสิกลัวซีนหมู
อันนี้คือเป็นขวาสีนเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดกินได้ดิเด้อกว่ากิน
กลัวซีนหมู
คือเพิ่นให้กินแบบ
หมู
หลายอย่างนะพี่น้องแม่นี่โอ้ยแต่ตัวใหญ่
จะแซ่บบ่พี่
เป็น
ทักทาย
น้อง
ตาแซ่บ
สบายดีเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็สิมาเบิ่งเอื้อยเฮาแก้ต่อพี่น้อง
เออ เออเอาเบ้าลูกเบ้า
แม่ แบบ
ดังเลยได้ต่อเลย
ตัวใหญ่ขนาดนะต่อพี่น้องนี่เคยเห็นบ่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นี่
กินสิ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากิน
กินเบิดตาดบ่
โอ้ย
สิกินเบิดตาดบ่
บ่กินแต่ต่อยแหละตายกะป้าให้ป้าเพิ่นเนาะ
ไปเลย
มื้อนี้ก็เนาะก็สิมาแก้ต่อคือเก่าแต่ว่าก็ยังสูตรเก่าอยู่เพราะว่าน้ำบ่ทันอาบ
แต่ว่า เพราะว่าเฮาก็ไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี้มาเนาะแบบเอางัวเอาควายเขาขอเขาแลกหั้นนะ
เป็นคนดูแหน่น้อยนึง
ว่าซั่นซะ
ค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นอาหารแดงเนาะพี่น้องเนาะที่
อันนี้
แม่เราเฮ็ดมาแล้วมันใหญ่เนาะ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน อันนี้ก็บักพริกกินเบิ่งเบิ่ง
ขอไทยแล้วนะ
ลอง ลองลองมันก็ให้เจ้าลองก่อน
ว่าเป็นหยังซั่นข่อย เกรงใจเจ้าหั้นนะ
ขอไทยอีกแล้วนะสวัสดีค่ะแล้ว
มามื้อนี้เขาก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิมา
สวัสดีค่ะนี่คือรายการ
ฝากซองนำมาลาพี่น้องไปก่อนเนาะเพราะว่า
สบายดีบ้านนา
น้ำก็บ่ทันอาบหั้นนะพี่น้องเอ้ย
คันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องสาวกอแฟนเพจแล้วก็
คือว่าหั่นเด้ กดติดตามกอง กอ เฟซเนาะ
เป็นกำลังใจให้สาวกอในเด้อบ๊ายบาย
บาย